สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ถือว่าใช้ได้พอสมควรสำหรับวินาทีนี้นะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้เราพูดถึงโควิดสายพันธุ์โอมิครอนหรือโอไมครอนนะครับที่ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกามีการปรับฐานพอสมควร รวมไปถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีก็โดนผลกระทบด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เทรด long leverage position บนตลาดฟิวเจอร์เนี่ยเรียกว่าโดน liquidate กันไปมหาศาลเลยวิดีโอนี้เราจะมาต่อเนื่องกับวิดีโอเมื่อวานนิดนึงนะครับ ถึง สาม indicator ที่ผมจับตามอง อย่างแรกถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ผมพูดถึงในเรื่องของการเปิดตลาดในสหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นนะครับ ช่วง pre market ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของการแถลงการขององค์การอนามัยโลกนะครับ ว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันจะรุนแรงขนาดไหนในเรื่องของการติดต่อในการแพร่เชื้อเนี่ยนะครับ มันจะเร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือเปล่า และอย่างที่สามที่ผมจับตามองก็คือในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตนะครับว่ามันจะรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือเปล่านะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับเราพูดถึงอย่างแรกที่เราพูดได้ก็คือในเรื่องของการเปิดตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าเรามาดูตลาดฟิวเจอร์ณขณะนี้นะเพื่อนๆ ทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ดาวโจนส์ก็เป็นขาขึ้น NASDAQ ก็เป็นขาขึ้น ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างเขียวหมดในตลาดฟิวเจอร์ของหุ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันน่าจะเปิดตลาดนะครับมาในลักษณะของการ มีปริมาณเงินเม็ดเงินเข้ามานะครับหลังจากที่ เรียกว่ายังไงอะ Thanksgiving Weekend นะจบไปตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาก็เทรดแค่ครึ่งวันนะครับปริมาณ volume ค่อนข้างที่จะน้อยแต่วันจันทร์นี้เนี่ยนะครับวันจันทร์เวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูแล้วน่าจะนะครับสมมุติฐานนะครับน่าจะเปิดตลาดมาค่อนข้างเขียวไม่น่าจะมีการเทขายอย่างที่ผมเป็นห่วงนะครับส่วนข่าวดีที่ออกมาในวันนี้นะเพื่อนๆยกตัวอย่างนะครับนี่ผมได้มาจากข่าวช่องวันนะครับก็นี่นะครับเขาบอกว่า โอไมครอนนะครับประธานสมาคมการแพทย์แห่งแอฟริกาใต้เนี่ยเขาบอกว่ามันผลข้างเคียงเนี่ยดูไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่นะครับมันมีลักษณะของ ยังไงอาจจะรู้สึกไม่สบายเพียงวันสองวันนะครับแล้วก็ยังสามารถรับกลิ่นรับรสชาติได้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและรู้สึกล้านะครับอาจมีอาการไอเพียงเล็กน้อยอาการของโรคไม่เด่นชัดเท่าสายพันธุ์อื่นทั้งนี้นะครับนี่คือของฝั่งของเอ่อสมาคมแพทย์ในแอฟริกาใต้นะครับแล้วก็มีหลายๆข่าวที่ดูเหมือนกับว่าทีมแพทย์ในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับอาจจะมองว่ามันตอนนี้ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันถ้าเรามาดูอย่างสหรัฐอเมริกานะครับอย่างคุณดรแอนโทนีฟาวชีนะครับผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐเนี่ย ท่านบอกว่านะครับเรายังไงก็จะต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์ ถึงจะรู้ข้อเท็จจริงในเรื่องของความร้ายแรงนะครับความรุนแรงกับการระบาดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะครับท่านยังบอกอีกว่านะครับฝั่งแอฟริกาเนี่ย เอ่อเรียกว่า รายงานผล ออกมาช้าพอสมควรนะครับทำให้ ตัวท่านเองคิดว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วดรแอนโทนี ฟาวชียังกล่าวอีกนะครับว่าสหรัฐอเมริกาควรจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะต่อสู้กับสายพันธุ์โอมิครอนนะครับทีนี้ถ้าจะถามว่าตัวส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อในฝั่งของสมาคมแพทย์ในแอฟริกาหรือเปล่านะครับและเชื่อในฝั่งของดรแอนโทนี ฟาวชีหรือเปล่าส่วนตัวที่สองปีที่ติดตามในเรื่องของข่าวไอ้โรคระบาด pandemic ต่างๆมาเนี่ยมันสอนให้ผมรู้ว่าไม่ไม่เชื่อใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เชื่อทั้งหมดเลยนะทั้งทั้งด็อกเตอร์คนนี้ทั้งสมาคมแพทย์คนนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนะเพื่อนๆร้อยข่าวที่อ่านเนี่ยเอ่อ fact หรือความจริงจริงๆเนี่ยมันออกมาแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เอ่อ ส่วนในฐานะของนักลงทุนตาดำๆทั่วไปเนี่ยนะครับผมต้องการจะรู้อย่างเดียวว่าข่าวจะออกมาประมาณไหนน่าจะออกมาประมาณไหนเทรนด์ของตลาดความรู้สึกของตลาดความมั่นใจของนักลงทุนจะไปในลักษณะใดนะครับเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยเมื่อวานในเรื่องของเอ่อ สายพันธุ์ต่างๆนะครับหลายคนบอกว่านี่มันมาจากจีนมันมาจากสหรัฐอเมริกามันมาจากบริษัทวัคซีนสร้างสายพันธุ์ต่างต่างๆขึ้นมารวมไปถึงในเรื่องของ Illuminati นะครับซึ่งทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยเพื่อนๆผมบอกตรงๆเลยว่าผมก็เชื่อหมดนะครับไอ้เรื่องของ Illuminati ในเรื่องของหน่วยงานองค์การลับต่างๆที่จะมา control โลกหรืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ไอ้ตรงนั้นอ่ะคือผมเข้าใจแหละแล้วผมก็เชื่อนะครับเพราะว่าไอ้จะบอกว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้หรือจะบอกให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยเชื่อตามผมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะมันก็เป็นอะไรที่ตัวผมพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพื่อนๆอะไรมันก็เป็นไปได้ทีนี้สิ่งที่ผมจับตามองก็คือการทำ correction บนตลาดนะครับถ้าเรามาดูกราฟนี้นะเพื่อนๆเดือนสามนะครับเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ตอนนั้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการประกาศการระบาดของโรคโควิดแล้วก็มีการ เตรียมตัวที่จะจ่ายเรียกว่าแจกตังประชากรในประเทศเขานะครับในเรื่องของ stimulus check นะครับรู้สึกว่าตอนนั้นแจกคนละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ประกาศล็อกดาวน์ประกาศปิดนู่นปิดนี่ต่างๆนานาเนี่ยทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยเพื่อนๆจาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐมันตีลงมา สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐแต่หลังจากนั้นนะครับประมาณ สามสิบ วันเนี่ยมันก็ดีดตัวขึ้นไปประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆจาก สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐดีดกลับขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาแป๊บเดียวนั่นคือสิ่งที่ผมจับตามองนั่นคือโอกาสที่ผมต้องการจะเข้าไปฉวยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าคืออย่างนี้เพื่อนๆ พอร์ตการลงทุนที่ผมถืออยู่นะผมมีสามพอร์ตนะครับพอร์ตหนึ่งก็คือพอร์ตถือยาวซึ่งไม่มีแผนที่จะขายแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยผมก็จะเสี่ยงไปตรงนั้นอันนั้นคือตัวผมนะครับผมจะเสี่ยงก็นั่งรถไฟเหาะไปเรื่อยๆส่วนในเรื่องของข่าวจากประกาศแถลงจากองค์การอนามัยโลกหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อพอร์ตระยะกลางของผมนะครับหรือพอร์ตสั้นนะครับพอร์ตซิ่งเนี่ยนะฮะส่วนอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยคือผมจะเก็บเป็น ยู เอส ดี ที เลยนะ ยู เอส ดี ที เนี่ยเตรียมพร้อมที่ถ้ามันมีการปรับฐานรุนแรงถ้ามันมีโอกาสที่นะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหรือประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเนี่ยตอนนี้อิสราเอลเขาก็ประกาศปิดประเทศไม่ให้คนเข้ามาในชายแดนเนี่ยสองอาทิตย์แล้วทุกชาติเลยนะครับซึ่ง หลายๆสายพันธุ์เขาไม่ได้ทำแต่ไอสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยเขาดันมาทำนะครับมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ล็อกดาวน์หรือมีประกาศล็อกดาวน์อย่างถ้าสหรัฐอเมริกาเป็นคนสร้างเทรนด์คือเขาเป็นคนสหรัฐอเมริกาจะเป็นคน set trend ในเรื่องการล็อกดาวน์เนี่ยถ้ามันมีข่าวนั้นออกมาแล้วมันมีการปรับฐานของทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตอีกเนี่ยผมก็จะเอาพอร์ตสามเนี่ยนะครับทยอยช้อนซื้อถ้ามันมีการปรับฐานบนตลาดนะเพื่อนๆและแน่นอนนะครับไม่ใช่ดูแค่เทรนด์นะตัวผมก็จะดูในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ดูในเรื่องของเทคนิคอลด้วยว่ามัน overbought หรือเปล่ามันเป็น bubble หรือเปล่าด้วยนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับคือไม่ใช่อะไรที่ขาวและดำไม่ใช่อะไรที่แบบว่าไฟเขียวให้ซื้อไฟแดงให้ขายอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่คือเอ่อสิ่งที่ผมวิเคราะห์ด้วยตัวของผมเองรวมไปถึงการ copy note ของคนที่ถือพอร์ตใหญ่ๆว่าเขามีแนวโน้มยังไงนะครับเพื่อนที่เทรดเทรนเนี่ยเขาตอนนี้เขา react ยังไงและทำตัวยังไงกับตลาดนะเพื่อนๆ ก็เมื่อวานนี้เราพูดถึงในเรื่องของนะครับ คนจนสายพันธุ์ใหม่นะเพื่อนๆโอเคข่าวข่าว ตอนนี้จบแล้วนะประมาณนี้นะครับวันนี้ ในเรื่องของคนจนสายพันธุ์ใหม่นะครับเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยนะครับถึงสถานการณ์ส่วนตัว หลายคนเป็นเจ้าของธุรกิจหลายคนนะครับตอนนี้กำลังประสบปัญหาต่างๆ ก็ หลายคอมเมนต์ที่บอกว่าคริปโตคือความหวังในชีวิตนะเพื่อนๆซึ่ง ผมอ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจทุกคนนะครับแล้วก็นี่คือเหตุผลที่ในช่องนี้เนี่ย ผม ไม่อยากที่จะพูดถึงเหรียญใดหรือว่าวิเคราะห์เหรียญใดว่าไอ้นี่น่าจะซื้อไอ้นี่น่าจะขายนะครับคือผมอยากจะเก็บไว้ให้มันเป็นลักษณะของการเดินทางสายกลางในโดยรวมภาพกว้างๆบนตลาดและเทรนด์และความรู้สึกบนตลาดมากกว่านะเพื่อนๆเพราะว่า อย่างเอาง่ายๆยกตัวอย่างตอนเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทำวิดีโอในเรื่องของ Dogecoin เนี่ย แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกเริ่มเข้ามาดูเยอะนะครับในช่วงที่ พูดถึง Dogecoin ก่อน Dogecoin เนี่ยผมทำกำไรมากที่สุดตอนที่ Dogecoin จากหนึ่งบาทไปสองบาทนะครับ Dogecoin เนี่ยเอ่อผมเข้าหนักๆเลยเนี่ยคือ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยมีแบบ นิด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 นะครับนิดนิดหน่อยหน่อยแบบว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะสมัยก่อนผมไม่คิดว่าเหรียญโดชมันจะเป็นเหรียญที่น่าจะขึ้นมาเกินห้าบาทอ่ะเพื่อนๆแต่แต่ตอนที่ช่วงที่ Dogecoin มันเก้าสิบสตางค์เนี่ยผมเริ่มที่จะซีเรียสกับมันแล้วนะครับเพราะว่าเทรนด์ต่างๆไม่ว่าจะจากพี่อีลอน มัสจากสื่อต่างๆจาก Google Trend จากเทรนด์บน TikTok บน Twitter อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าการไปสองบาทเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้นะครับและแน่นอนจากผมเข้าไปเก้าสิบเจ็ดสตังค์นะครับเก้าสิบเจ็ดสตังค์แล้วก็ไปทำกำไรที่สองบาทเยอะพอสมควรส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถือมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าปริมาณไม่เยอะแล้วช่วงนั้นพอมันไปสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทเพื่อนสมาชิกก็เริ่มเข้ามานะก็มีคนใหม่เริ่มเข้ามาเทรดเข้ามาอะไรเนี่ยซึ่งทำให้ผมแบบ พูดตรงๆว่าเป็นห่วงนะครับ เพื่อนใหม่สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะคนที่แบบอาจจะประสบปัญหาประสบปัญหาชีวิต เศรษฐกิจต่างๆนานาปัญหาครอบครัวต่างๆแล้วมองว่า คริปโตคือความหวังใหม่เนี่ยนะฮะ ก็ นะ นั่นคือเหตุผลที่ไม่กล้า พูดถึงโฟกัสไปถึงเหรียญใดเหรียญหนึ่งและอยากให้เพื่อนๆเนี่ยกระจายความเสี่ยงหน่อยนะเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยกตัวอย่างสมมุติผมพูดถึงเรื่อง Metaverse เนี่ยตัวผมก็ลงทุนกับ Metaverse นะครับแต่ถามว่าผมโปะหมดเลยไหมกับ Metaverse ไม่นะครับก็ยังจะต้องกระจายฝั่ง DeFi ฝั่ง Metaverse ฝั่ง เอ็น เอฟ ที ฝั่ง Meme ฝั่งต่างๆนานาเนี่ยนะครับกระจายไว้เพราะว่า มันมีหลาย cycle ที่เอ่อ ยังไงอะอย่าง cycle เนี้ยผมบอกได้เลยว่า ไอ้ Metaverse เนี่ยมาพยุงพอร์ตผมไว้นะครับในขณะที่ DeFi มันเป็น อะไรที่สามวันดีสี่วันไข้นะครับแต่ cycle หน้าเนี่ยมันอาจจะเป็น DeFi ที่มาพยุงพอร์ตผมไว้ก็ได้นะครับในขณะที่ Metaverse อาจจะเป็นเทรนขาลงก็ได้ในระยะสั้นนะเพื่อนๆถ้าผมพูดถึงขาลงนี่คือในระยะสั้นนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น DeFi และ เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ ที Metaverse เนี่ยผมว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่มันจะไม่ใช่แบบว่าขึ้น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 โดยที่ไม่มี การพักเหนื่อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น กระจายหน่อยนะเพื่อนๆกระจายหน่อยดูว่าเหรียญที่เราถืออยู่นี้เนี่ยมันเป็นอยู่ใน category เดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่ลงแบบ Metaverse ก็ Metaverse หมดไปเลยนะครับแบบแบ่งมาหน่อยอ่ะฝั่ง DeFi เพราะเราไม่รู้นี่นะครับโดยเฉพาะเหรียญที่ มีโปรเจกต์เกิดขึ้นมาเกินสองปีแล้วเนี่ยนะครับอันเนี้ยเราถือยาวตัวผมเนี่ยถือยาวได้นะผมกล้าที่จะถือยาวมากกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับกล้าที่กระจายไปตรงนั้นเพราะว่าพอคนที่ทำเงินกับ Metaverse กับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยบางทีผมเชื่อว่าเขาก็กลับมาลงทุนกับเหรียญเก่าๆที่อยู่ดีๆมันอาจจะมีการ มี catalyst ใหม่ๆ มีข่าวดีๆออกมานะครับ จากโปรเจกต์นั้นๆนะเพื่อนๆ ก็ อย่างที่เรียนนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะ เพื่อนๆยังไงกระจายความเสี่ยง แล้วก็เข้าใจในสัจธรรมของโลกคริปโตนะเพื่อนๆว่าวันนี้นะมันเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้มันอาจจะ เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ อย่าทิ้งใจไปกับอะไรแบบอันใดอันหนึ่ง เกินเกินกว่าที่เราจะรับได้เวลา ฟองสบู่มันแตกนะ เพราะทุกอย่างฟองสบู่มันจะแตกหมดอะหุ้นเฮิรนอะไรก็ตามแต่นะครับ มี cash สำรองมีเงินสำรองไว้ในพอร์ตเป็น ยู เอส ดี ที เป็น ยู เอส ดี ซี หรือ stable coin ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ย กันไว้ว่าถ้ามันมีการปรับฐานใหญ่ๆเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะมาพยุงพอร์ตระยะยาวและพอร์ตระยะสั้นของเรานะครับ เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม